เอ้ยพอเล็กไม่มาก็จะเข้าเรา
อ่ะสวัสดีค่ะ
ออยเอ
EP ที่3เอ้ยยะเอ้ยยะเอ้ยยะ
อ ฝักเดี๋ยวออยฝักแล้วเร็ว
สิถอดรองเท้าเลย
เฮ้ยอย่านั่งถอด
มัวไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องหรอก
ทำไมเล่า
ไม่ต้องถอด
ไม่ถอดไม่ถอด
มันก็ใส่ดีแล้วอ่ะเอาจันหยองไปสิ
เอามาเข้าเลยเนี่ยเข้านี่เลยพาดเลยพาดยาว
นี่ครับวันนี้น้องสินะคะ
เอาแล้ว
วันนี้น้องสิกับมาม่า จะมาเป็น
เอาเชือกไหนมาวะ
ควาน จะมาเป็นควานทำความสะอาด
เอาที่อยู่สิ
อ๋ออ้อยอยากช่วยอ้อยอยากช่วยอ้อยทักทาย
ช่วยเหรอ
<laughs>
เฮ้ยเป็นน่ะ
อ่า กี่แม่เบียดกะโล เนาะเฮ้กูนี่วะตัน
ปลาเล็กอยู่ไหม
ไม่มีอะไร
อ้อยนะอ้อยนักเลงนะอ้อยอ่ะอ้อยนักเลงเลยนะ
สิไม่ต้องไปจับเขาสิถือถังดีๆ
กลัวเขาก็กลัว
สิก็เกรง
ว่าได้เลยเฮ้ย
นู่นนู่นนู่นนะครับ
เจอวาวา เจอเอาวาวาเลย
ของอ้อยมันจะเก็บง่ายหน่อยมันจะของอ้อยเขาจะถ่ายไว้รอบนอก
เนี่ยมามากวาดเลย
โน่น ตอนนี้มาม่านะคะโอ้โห มาม่าเคยทำงานแบบนี้ไหมคะ
ไม่เคยจ้ะ
โอ้ไม่เคยนะคะไม่เคยทำงานแบบนี้มาก่อนนะลองดูนะครับ
ดูท่าทางก็รู้แล้วเคยไม่เคยเอามา
เอามาตอนเช้าเนี่ยผมทำคนไอ้เวลาบางวันเนี่ยทำคนเดียวเลย
อ่ะโหน้องสิเอ้าโอ้โหไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งเดี๋ยวลื่น โอ้โห โอ้โหแต่ว่าควานใหญ่ของเราครับโอ้โหโชว์เองเลยครับ สุดยอดสุดยอด
เอ๊ะ ตอนนี้ทำไมไม่เก็บขี้บ้างเนาะ
เฮ้ย ควานใหญ่ให้ใครเก็บขี้ล่ะให้ลูกพี่เหรอ โอ้ใช่
<laughs> น่าจะของเที่ยว
เดี๋ยวให้เก็บนี่ก่อนเดี๋ยว นี่ นี่ครับโหใครยังไม่เคยนะครับต้องมาลองนะคะ
ยังไม่เคยเห็น FC ของซุ้มน้ำเงินนะครับ
อันนี้เราจะไม่ไลฟ์สดให้ชมนะเราจะถ่ายเป็นคลิปให้ชมนะคะแต่ละคลิป
อย่าลืมไปดูนะครับ
โน่นค่ะส่วนมาม่าก็โอ้โห
คุณไอ้มามากำลังทำความสะอาดอ้อมๆนะครับ
ขยะ น้ำอ้อยก็จะประมาณนี้เพราะว่าเขากินแล้วคาย
เขากินละเอียด
เขากินคายเขาไม่กลืน
เหรอ
ใช่เห็นไหมมันจะมีแบบกากๆ
มันกากละเอียดละเอียด
ขอเก็บตรงนี้นะจ๊ะน้ำอ้อยจ้ะ
ทีเงี้ยพูดเพราะเลยนะ <laughs> อ้อยจ๋าเลยอ่ะ
โหโอ้โหส่วนตอนนี้น้องสีแบบข้ามขั้นนะครับไปเอาลูกพี่วาวาแล้วครับตอนนี้อย่างเงี้ย
เฮ้ยแหมควานใหญ่คุม
ควานใหญ่เป็นคนคุมนะครับดู
ควานใหญ่คุม
ควานใหญ่คุมวาวา นนนเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว <laughs> เรียกมาว่าเอ้า โอ้ยดู ควานใหญ่กางเกงก็จะหลุดตุดโอ้ย โอ้ยพ่อเอผิด
รวม
พ่อเอผิดนะ
เขามีเชือกให้มัดก็ไม่มัด
เอาเลยเอาเลย
มานี่
เอ้ย
ไม่ต้องช่วยเขาทำเอง
ไม่ต้องช่วยเขาทำเองว้ามาทางนี้
มา
เอาเร็วเอาควานใหญ่เราจะสั่งวาได้ไหมเอาลูกพี่สิก็กลัว
มานี่
เออเอา
มานวด เอ๊ะมา นี่มานี่
อันนี้ก็อะ
ฮะ
ถึงเวลาพี่วันเจอแล้วตอนนี้
โอ้โหตอนนี้ช่วยกันร่วมด้วยช่วยกันแล้วครับนี่พี่บรรเจิดก็มา พี่หญิงหมวยก็มานะคะคลิปนี้โอ้โห ร่วมด้วยช่วยกัน
แต่เราได้มองไม่ทันเลยครับเยอะเหลือเกิน
แต่บอดี้การ์ดนี่ต้องหันซ้ายหันขวานะคะบอดี้การ์ด
นู่นน่ะนู่นนู่น
ว้า มาทักทายพี่บรรเจิดแล้วว้า เออเราไม่สนใจคนอื่นนะตอนนี้โอ้ตอนนี้ทักทายพี่บรรเจิดคนเดียวแล้ว
เออ
หมูก็คุมลูกพี่ไปเนี่ย เป็นการทำงานที่แบบว่าผู้ช่วยเยอะมากเลยนะคะวันนี้คลิปนี้โอ้โหดูนู่น ทั้งพ่อเอก็จัดไปแล้ว บุญเย็นบุญส่ง นะคะพี่โก้งคนนัดก็บอบอน้องสิกับมาม่าก็โน่น น้ำอ้อยนะคะ แล้วก็ต่อด้วยวาวานะครับโอ้โหร่วมด้วยช่วยกัน
เอาไปอีกอ่ะ
ระวังข้างหลังด้วยนะคะเก็บด้านหน้าแต่ถอยไปถึงนู่นนะคะ <laughs> แม้ระวังแต่ด้านหน้าแต่ถอยไม่ดูหลังนะครับ
แต่ว่าข้างหลังนี่ข้างหลังเอาจริงนะ
วามานี่วามานี่
ดูเย็นดีกว่าสู้เย็นไม่ได้เย็นเรานิ่ง
เห็นไหม
เย็นนิ่งคุยกับเย็นดีกว่า
โดนแล้วโดนนวดแล้วโดนนวดแล้วมันเจอโดนนวดแล้ว
โอ้สงสัยวาคิดว่าหุ่นเหมือนหมูหรือเปล่า
นวดแล้วนวดแล้ว
เหรอ <laughs>
นี่ไง
โอ้โหโอ้โหดูบุญดูบุญดูบุญสิ บุญเรียกร้องความสนใจทางนู้นเหมือนกัน
เล็กมีสักลายป่ะ มีสักลายป่ะสักลายแบนก็ได้
แบบไหน
พอดีไอ้นั้นมันหลุดสปริง เพิ่งจะเปลี่ยนสปริง
อะไร
สปริงกับตั้ง
อ๋อ ไม่มีแล้ว
เมื่อกี้เขาหัว
เหรอเข้าหัว โอ้โหควานใหญ่ก็โอ้โหโทษกางเกง
ความบันเทิงก็เริ่มมาแล้วนะครับตอนนี้นะครับ
เออ
มามามาเข้าหัว
อ๋อไปหาพี่บรรเจิดนะน้องนึกว่าหุ่นหมูไงนั่นน่ะไปยืนคู่กันสินั่น <laughs> เอาเรื่องเหมือนกันเนาะ <laughs> ไหวไหมเอ้าไหวไหม
ดูนี่แบนฝั่งนู้นป่ะลูก
อันไหน
พอยังอ่ะ
โอ้โหโอ้โห งานหนักสุดน้องสีวะ
เป็นว่างานนั้นง่ายสุดแล้ว
เงานนั้นง่ายที่สุดแล้วหมูบอกนะครับ นี่
เย้หมดแล้ว
เป็นการร่วม
ทุกเชือกเลยทำไงอ่ะ
โอ้
ได้แล้วได้ครึ่งแล้วได้ครึ่งแล้ว1,000 ล้านอ่ะได้ครึ่งแล้วเอาไป500แล้ว
1,000 ล้านได้500โอ้โหสนุกสนานนะคะ
พี่ว่าน้องกั้งมาเลี้ยงช้างดีกว่า คือวาวาเล่นด้วย
ว่าคิดว่าเป็นน้ำหมูไงดู
วาไม่ใช่อย่างนี้นะ
ว้า
เอ๊ะ
ไม่น้อยไม่สนใจใครเลย
เอาหมูกวาดออกมาสิลูก อ่ะ เสร็จแล้วนะคะเช้านี้กับการทำความสะอาดนะคะกับความวุ่นวาย เดี๋ยวต่อจาก เก็บขี้ช้างนะคะ
เหลืออีกอย่างนึงนะครับ
จะเป็นอะไร ติดตามตอนต่อไปอาจจะได้ชมไลฟ์สดก่อนหน้านี้นะคะ
ด้วยเดี๋ยวเรา อะไรยาก หมูจะไปร้านใหญ่
รถใช่ไหม
เดี๋ยวปันใหญ่สั่งเองเลย
ไอ้ยะ
อาหารช้างเชือกไหน ปันใหญ่สั่ง เชือกไหนเดียวน
นผู้จัดการให้กำลังใจ
เอาเชือกไหนก่อนก็ได้ เอาขึ้นเอาสับปะรดขึ้นรถเลย
ไอ้ยะดูควานใหญ่ไหมควานใหญ่ไหม
เฮ้ยนัดเอ้ยปันใหญ่สั่งเอาสับปะรดขึ้นรถเร็ว ปันใหญ่สั่งเอาสับปะรดใส่รถแล้วรถเข็น
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งควานใหญ่อย่าเพิ่ง
ปันใหญ่จะเอาสับปะรด
ควานใหญ่สั่งอย่างเดียวเลย
ไหนวางเขา
นะ
วางเข้าหัวเอาวางเข้าหัวเอา
เอาว่าเอาว่าลืมหมูหรือเปล่าวาเห็นไหมว่าจะไปหาแต่พี่บรรเจิดเลย ลืมหมูแล้ว
เออ มา ต่อเลยต่อว่า
นั่นเห็นไหมไม่สนใจหมู
ชานม มาว่าลูก
อ้าว
ไปเอายา
หายแล้ว
เดี๋ยวก่อนยังไม่เสร็จเตอร์ยังเก็บยาไม่
อย่ากัดน้องนะเนี่ยถ้าเล่นกับพวกเนี้ย
ไม่ถ้าเล่นกับพวกเนี้ยนั่นจะหวง
มาเป็นภาระหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ อ๋อคอนเตอร์ใช่ไหม คอนเตอร์แบบคิดหนักเลย
มันเหมือนโดนกัดมาแล้วเนี่ยที่ขามันเจ็บ
ใช่
นี่
โอ้ ต้องถามความรู้สึกแต่ละคนนะครับ ตอนนี้คลิปนี้ เป็นยังไงคะ
หาจีเหงื่อท่วม
นัสิโอ้ทีมงานนี้เหงื่อแตกแล้วนะครับ
แตกเลย
ตอนนี้กินเหงื่อไม่แตกเลยค่ะ
หน้ามัน
ทำงานเหงื่อท่วม
หน้าเหงื่อท่วมเลย
กินเหงื่อแตกทำงานเหงื่อท่วม โอ้ ไปทีนี้ ไปด้านนู้นกันค่ะ
เฮ้ย มาดูนู่น
ฮะ
แบตแห่งชาติ
สนามแบดดูสนามแบดนี่
รายการต่อไปตีแบต
มาตรฐานเลย
เอ๊ะ โอ้โหอ่ะ เต็มที่ที่สั่งได้เลยจันเต้ย
นี่จันเต้ยบอกเป็นเจ้านายแล้ว
จันเต้ยชี้สั่งงานได้เลย
ครับครับครับ
ครับ
ขอข้าวมื้อเดียวพอครับ
ทำไป แน่นทำไป
นะเป็นอัน
ไม่แตกเลยล้างหน้า
เสร็จ
เหงื่อแตกแล้วเรา
เออ
ซ้อมกินซ้อมกิน
อ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ ขอบคุณนะคะแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ที่มาช่วยกันนะคะนุ่น ร่วมแรงร่วมใจนะคะ
แม่หอบคราวนี้ของลูกอะแม่หอบ
โอ้
หอบเลยเหนื่อย
<laughs>
หอบยากนะเหนื่อย
นะ นุ่น พันเตอร์นี่บอกว่าเบาแรงแต่ว่า คิดหนักนะคะ <laughs> เพราะว่า โอ้โห รอบข้างนี่โอ้โห นะ อะไรนะพ่อ อ่ะถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์นะคะ อยากให้เรา take care ก็เข้ามานะคะ ในช่องช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองนะคะ โอกาสหน้ามาใหม่นะคะ โอกาสหน้า
อ๋อพวกเราจะทำงานอยู่นี่เลยครับ
โอ้จะทำงานอยู่นี่เลยไม่กลับ โอ้ คิดหนักเลยควาน
ปิดซุ้มหนีกัน
เออ อ่ะสวัสดีค่ะ
รู้เปล่าไปเด้อ